ตั้งแต่เด็กครับผมก็โตมาในครอบครัวที่แบบใช้เกลือมาโดยตลอดครับ
ใส่เกลือนี่สิบ่เป็นโรคข้อพอกข้อพอกเป็นนั่นเป็นนี่เป็นมาตรฐานเลยก็ว่าได้
เกลือก็คือรากเหง้าของอันไทบ้านเนาะครับเป็นเกลือบ่อหัวแฮดมีวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาของชาวบ้านท่าสะอาดครับเกลือนี่ก็คือทองคำขาวแห่งบ้านท่าสะอาดนะครับ
คือจากจากประสบการณ์ที่ได้ลงพื้นที่ในภาคอีสานเนี่ยเราได้เห็นชาวบ้านทำเกลือกันเนี่ยเราไม่สามารถจะมองเกลือแค่เกลือได้ เราเปลี่ยนวิธีคิดในการมองเกลือเป็นแค่เกลือแต่พอเรามองเกลือในฐานะที่มันเป็นวัฒนธรรมเนี่ยภาพมันใหญ่กว่า เกลือไม่ได้เป็นแค่วัตถุให้ความเค็มแต่เกลือมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่านั้นมันสามารถจะสะท้อนถึงวิถีชีวิตรากเหง้าภูมิปัญญาของผู้คนในที่ดินในในพื้นที่แห่งนี้ได้ นั่นคือความงามของมัน อย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถจะมองเกลือแค่เกลือได้ สุดท้ายเกลือเป็นส่วนหนึ่งของยารักษาโรคอันนี้เรารู้อยู่แล้ว เกลือเป็นเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะใช้ในการปรุงยาต่างๆนั้นเกลือเป็นแร่ธาตุสำคัญที่จะทำให้ร่างกายนี้มันมีชีวิตอยู่ได้เราจำเป็นต้องมีเกลือ คือปัจจัยสี่มันเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรม ปัจจัยสี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ยุคกี่สมัยมันคือสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยขาดสิ่งเหล่านี้